ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันเป็นผู้ช่วยนักพยากรณ์ของเรนนี่ ติดต่อเรื่องว่าจ้างเชิญติดต่อที่เรนนี่ ส่วนถ้าอยากดูการแสดง สามารถติดต่อที่ช่องจำหน่ายบัตร เรนนี่น่ะชอบพูดจาเหลวไหลอยู่ตลอดเลย ฉันไม่ค่อยไว้ใจเขาเลย ฉันมองเห็นเงื่อนไขของชัยชนะแล้วล่ะ ยะ ยะ ทริคเล็กน้อย อยู่ตรงนี้ เมื่อยามพระอาทิตย์ตกดิน ความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในใจผู้คนจะลอยตัวให้เห็นเหนือผิวน้ำ แล้วการแสดงพยากรณ์ ฉันจะดึงดูดความสนใจเอง
เร็วๆสิยังมีฉันอยู่ด้วยนะ ใช่ พาผมไปด้วย
การแสดงตอนกลางคืนน่ะน่าดูมากเลย ให้ฉันเก็บตั๋วไว้ให้เธอไหม?